นางเอกชมพูไพวันพร้อมทั้งคุณเทพชนกพรพิทักษ์
สวย น่ารัก ไปเที่ยวกับพี่ไหมแม่บุญ
ฉันไม่ไปหรอก ดูสิคิ้วยังกับสะพานพระรามแปด
จะมาเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยสุดอำเภา อยากเยิ้มหยดย้อยไม่เบา อกสันเต่งตึงเอวเว้า
หลบไปนะ
จะมาไม่เบาน้องเข้าต้องรัก จะมาเสียจริงนะน้องพี่ เชฟดีโซพีเข้าทาง อกสันผ่องพันงามปาก หน้าผากน้องหนกนูนเต็มหน้าแต่งถูกกระตากระโสภาโสพี ยามน้องเดินสะโพกยายัก พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่
หลบไปนะ
อยากเก็บเอามาไปฟัน อยากเก็บเอามาไปฟันแต่รักแจ่มจันเป็นแฟนพี่คนนี้
อะไร
มีหนึ่งต้องมีดีกรีไอ้ของที่ดีไม่ค่อยได้ไอ้ของที่ได้แล้วไม่ค่อยดีแม้แต่ถ้วยเล็กแม้เทโลแม้แตงโมเล็กเล็กสวยแม่ปณีขายหอมแม่ประนอมขาย
อะไร
น้ำพริกเผาแม่ประนอม
อย่าทะลึ่งนะคุณเป็นใครเนี่ยคุณหลบทางฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ระวังตัวนะน้องๆนี่เร็ว
สำรวยเป็นพี่อาตีส่วนสำลีเป็นพี่อาหมวยสำลีเขาอยู่บางกรวยส่วนแม่สำรวยอยู่บางกะดีสำลีเขาชอบขายหวยส่วนแม่สำรวยมาลักหวยหนีหนีไปก็หนีไม่พ้นหนีมาทนที่ชลบุรีสำลีมาเจอสำรวยจึงด่าสำรวยสำรวยหน้า
หน้าอะไร
น่ารักเหลือเกิน
นี่แล้วไป หลบไปนะฉันจะไปตลาด
ไม่ยอมใช่ไหม
ได้ทำน้องฉันนะ
ไม่ยอมเสร็จได้ ลิเกเก่าแม่ จะทำอะไรต้องลำต้องร้อง เสร็จแน่น้องชมพู
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
ใหญ่พี่นก ถึงชอบกระดก หางหอน
เออ เฮ้ยไม่ใช่หมา บังอาจนะ
เจอใครก็ปรำทำปริ้นปลอน เห็นพี่ต้องสอนต้องสั่ง ฟังวัฒนา เจรจาจากใจ
ยังไง
พี่นกกับหมา มันคล้ายกันจัง
เฮ้ย
ทำตัวเหมือนเรือ
หมา มีอะไรวะนวล
มีอะไรปังหมดนะ
ได้ยินไหมท่านผู้ชมที่มามันว่าหนูเป็นหมา ได้ยินกันไหม
ตัวยังควายบอกหนู
หนูไหน
หนูเนี่ย หนูเนี่ยหนูคนนี้เอง
หนูยังมึงกูไม่ทำนานะ
เมื่อก่อนก็เคยเป็นลิเกบทบาท
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เริ่มไม่เต็มบาท
ได้ยินกันไหม ท่านผู้ชมที่มามันว่าหนูเป็นหมาได้ยินกันไหม เป็นหมาไม่ยากนุ่งไม่ต้องนุ่งกางเกงในเดินเถอะก็สบายเหลือนังถ้าหากเป็นหมาจะแก้ผ้าให้มึงมองกินขี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์
เออ ด้าน โอ้โหโอ้คุณเลย
ของฟรี
จะมีใครด้านเกินไปกว่านี้ไหมเนี่ย
พวกเองทำอะไรเนี่ย
นี่คือคนในบ้านของพวกเราเอง เราขอช่วยเอาไว้
แน่ใจแล้วนะที่จะสู้กับเรา เรามีของเรามีอาจารย์ดี
สู้เขาได้ไหมเนี่ย
พระครูสวัย สาธุนะโมตัสสะ
กูว่ามึงเล่นวัดอื่นไหม
ฮะไม่ได้เมื่อกี้ไปให้แล้ว
ว่ามึงเล่น
เข้าไปในโบสถ์นี่พระครูให้มาสองพัน
พระครูให้มึงมาสองพันเลยเหรอ
ให้สองพันเองขอพระครูขอ สองพันสองพัน
ให้เลยเหรอ
เขานั่งเฉยๆกูเลยล้วงมาเลย ในตู้อะ
เฮ้ยนั่นพระประธานนะ
ถามว่าพี่ทำอะไร หิวน้ำทำไมไม่กินข้างหลังกันไหมเรียบร้อย มากินอะไรข้างหน้าเวที มีมาตรฐานบ้างไหมเนี่ยฮะ แล้วไปพ่นน้ำใส่คนดูเขาทำไมเนี่ย
ปุกปุกปุกของ ปุกของกันน้ำมนต์ปุกของในแสงน้ำมนต์ในปากของอยู่
มาปลูกของทำไมไม่เรียกอมน้ำทำไม
ปุกของไง
อ๋อ
เดี๋ยวดูดูให้จบเดี๋ยวทักสิเดี๋ยวเข้าท้อง
พุ่งใต้เนี่ย
คืนนี้กลับบ้านไหมเนี่ย จะนอนนี่เหรอ
อืมอืม
โพงาม
อืม อืม
ดีไหมห้องดีไหม
อืม
เอาเห็นเขาบอกว่าน้ำมันก่อย มันดีไหมน้ำดีไหม จะได้นอนมั่งถ้าเกิดว่าดีอ่ะ
ดี แต่น้ำก่อยไปนิดนึงแต่ก็ยังใช้ได้ จบยังเนี่ย
น้ำก่อยเหมือนสองคืนแรกที่เมียวไม่มาใช่ไหม
เออไม่รู้จะไปทำเหี้ยอะไรงาน
แล้วพรุ่งนี้เข้าตรงไหนเนี่ยวัดเนี่ย
พอแล้วตึงตึงมีเรื่องแล้ว
ไอ้เผือกกูว่ามึงสู้กับมันไหม
ไม่ได้ต้องมึง
โอ้โหพ่อคุณเอ้ยโยนดาบแล้วก็ไว้ตรงนั้นนะ โอ้โห ฝีมือมันท่าทางจะไม่เบา
เออมึงระวังด้วยนะ
สิ้นชีวาวาอย่างแน่แท้พวกเจ้าเอ๋ย
เทียบบทบาทจริงๆเลย นี่ถ้าเป็นกูนี่นะ
เออ
หยิบมาเชือดตายไปหลายศพแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมออเด้าเขายืน
อ๋อเจ้า
ออเด้าอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย เฮ้เฮ้ ไม่ใช่อเจ้าจริงๆด้วย เออ
ทำอะไร
โอ้โหอาจารย์กำลังจะมาเลยมาทักอีกแล้ว
อาจารย์อะไรไปอยู่ใต้เวที
นี่อาจารย์นี่อาจารย์เด้าไม่เคยได้ยินนี่อาจารย์เด้าอ่ะ
อาจารย์เด้าวัดไหนเนี่ย
เนี่ยวัดไก่เห้า
พระโธนี่ทำอะไร
อะ
ปลุกอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์บ้านพี่แล้วนอนอยู่ใต้เวทีเนี่ย
นอนอยู่
แล้วเอาเสากระโดงอะไรไปเคาะกระดานปักปักปัก
เวลา อืมของมันยิ่งใหญ่
เอามาสู้มาได้แล้วจบเสร็จยังเนี่ย
มามามา จบแล้ว
หยิบดาบให้
อ่า
หมดเรื่องตายตายไปซะ
เฮ้ยยังไม่ได้สู้เลย
เอา
แน่ใจนะ สู้กันแบบไทยเดิม ต่อตัว
เอาแบบ กรมศิลป์เลยเหรอ
กรมศิลปากร
อุ้ยวัดนี้เขามีลิเกหลายคณะเขาอาจจะเล่นกันแล้วก็ได้นะ
ไม่มีเชื่อเธอคณะนี้เล่นไม่เหมือนใคร เล่นเรื่องเดียวแต่ไม่เหมือนกันสักทีหนึ่ง มาอาจารย์
ต่อตัว ก่อนอื่นต้องนุ่งผ้าตั้งท่าเชิดกันเสียก่อน เป็นศาสตร์และศิลป์กันอีกหนึ่งแขนงกูว่าไอเนี่ยลิเกล้างผลาญว่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับดูลิเกดีๆกันมาสองคืนแล้วดูลิเกปัญญาอ่อนกันมั่ง เฮ้ย สวยงามนิ่งไว้ เยี่ยม
เดี๋ยวซี่หมุนไปอีกรอบ
จะเป็นการต่อตัวนะครับ ไงวะ มึงลองมายืนตรงนี้บ้างที่นวล
ให้มึงจะกระทืบอีกนานไหมกูเมื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่จะเสร็จแล้ว
มันจะผลัดกันนะครับสำหรับการต่อตัวเชิด มันโดนสีไหนมาไว้ตัวเนี้ย หายแล้วบอกกันเราว่าหมดแล้ว ผาลาเพียงไหล พิสมัยเรียงหมอนกลิ่นหนอนแนบอก
ก้มหน้าก้มหน้าไอ้โน้มตัว เลยนะ
เหมือนว่ากูกูจะโดนอะไร
หน้าเหมือนคนเมาหรือยังไม่ส่างนะ
ผ่านแล้วเกิน
ใครไปสิ
สุดยอด
หลวงพ่อยังไม่หลับไปเบิกเนตรนะปะ
อ้าวพี่ โทษทีพี่
วะ
เอาปากพี่คืนไปด้วย
เออ
อันเนี้ยผ่อนน้อย ดาวเยอะเลย มา
นี่ยังไม่ตายอีกเนี่ย
ฮะเหนียวเว้ย
ไอ้ไหม
ถาดเดียวเอาไม่ทุกมุกเลย เป็นไรพี่มดกัดเหรอ
แสบๆว่ะ
มดกัดเหรอพี่
เออ
เหลือ แม่ แม่
ระวังจะชนฉาก
นะ
เดี๋ยวขาดมันตั้งใจจะไปไว้หน้าศพ
มึงจะบ้าเหรอรูปนั้นนะถูกแล้วกูชอบรูปนี้
แล้วรูปไหน
นี่
อ๋อรูปนั้นเหรอ
เออ
อืมมึงไม่คิดจะเอารูปกูบ้างเลยเนี่ยเฮ้ยมานี่เด้ ขันหมอยขันหมอย
มึงยุบ มึงถ้ามึงยุบคณะวันไหนกูเอารูปมึงขึ้น
เอองานที่ไปมาก็ไม่ได้ไปแล้วที่ไปก็ดูก็ไม่รู้เรื่อง
เอาสิมึงชอบคนไหนล่ะ
เออเออขอบใจเว้ย
จัดการเลย คนไหนก็คุ้มทั้งนั้นแหละมึงเอาเลย
<laughs> สวัสดีครับ แค่สามวันแค่นั้นแหละ
เป็นไง
วันที่สี่เขาก็ประหารกูแล้ว แกเขียนคิ้วไปยัง
นี่อะไรตรงไหนเป็นอะไรเมื่อมึงมองเนี่ย
นั่นแหละ
มันเท่ากันไปหมดเลยแบนไปหมดเลย
เออก็กูชอบเหมือนกินกาแฟ
เป็นไง
ไม่มีนมรุ่นนี้ไม่มีนม
อ๋อไม่อ้วน
เออกูไม่ชอบแบบหวานๆไงควายกู
อ๋อนี่ว่าอีเป๊กไม่มีนมเลยเหมือนกันเนี่ย
เออ ใคร และใครมีล่ะ อยู่เฉยๆยืนขมิบตูดไว้ตูดตูดนี่
<laughs> กระพริบกระพริบตาได้ไหม
กระพริบตาตูดขมิบ
อ่า
มีแฟนยัง ร้องเพลงเลยก็แล้วกันนะ
กูบอกแล้วมันมึนมึงไม่เชื่อกู
เฮ้ยเห็นใจที่กูนัดไว้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นที่หายป่านนี้ก็ลืมแล้วเนี่ย
มึงนัดเด็กตั้งแต่ห้าโมงเย็นกว่ามันจะออกที่ห้าทุ่มมันก็ลืมหมดแล้ว
เหรอ บ้านของพี่ทำนาเอาทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
อุ๊ย อุ๊ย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 
มึงนัดกันมาแล้วเหรอ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
อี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 
ถ้าพี่จะไปขอเอาไปขอกับพ่ออะไร
ไอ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 
พอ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  กูปวดหัวล่วงหน้าไว้ได้เลย เอ่อ
นี่มึงนัดกันมาแล้วเหรอ
เออคงจะลืมเนื้อที่ไอ้มุกไอ้มุกตะกี้มันอย่างนี้
ยังไง
อุ๊ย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 
อ๋อ
อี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  อาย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 
น้องไป หายคงจะลืมเนื้อกลัวคนเลยอุ้ยอุ้ย
ตายแล้วเธอนี่จับแล้วร้องเลยเหรอฮะ
หายบ้านของพี่ทำนาอุ้ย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 เดี๋ยวกูตกกันเด็นเนี่ย คงจะลืมที่นึกได้แต่อุ้ยอุ้ยอีอีอะไรเนี่ย
สรุปแล้วมึงนัดกันมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเวลามันน้อย
คนนู้นไม่ลองเหรอคนนู้นไม่ลองเหรอ
ฮะไม่ลองหรอกรูปร่างพ่อมันมีปืนไว้เดียว ไอ้ตัวยังยักษ์ยังมัน นะ อ๋อพี่น้องเขาทรายพี่น้องเขาทราย
เขาไหนเนี่ย
เขาเมาเถอะ ไม่เมาก็ไม่มาซะด้วย